ก็ตีสามสิบแปดนาที ก็เป็นคืนที่สองครับที่ผม เรียกว่า เป็นป่วยเป็นโควิดนะครับ ก็วันนี้มากักตัวอยู่คนเดียวที่บ้านหนองจอก อาการโดยรวมก็ โอเคไม่คันเนื้อคันตัวครับพอกินยาทุกสี่ชั่วโมง ก็กินยาแก้ไข้ลดไข้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ไปเอายาที่ โรงพยาบาลนะครับเมื่อวานก็ พูดตรงครับมันพอเราเมื่อวานเป็นหนักถามว่าเป็นหนักไหมเมื่อวานขั้นเนื้อขั้นตัว ก็ พออินเข้าไปที่โรงพยาบาล ใช้สิทธิ์ประกันสังคมนะครับ ที่ผมใช้สิทธิ์จ่ายแต่เงินเดือนจัดหักจากเงินเดือนผมทุกเดือน สิ่งที่รับก็คือพอตรวจ เรื่องของตรวจโควิดเสร็จก็ แจ้งว่าให้มาเก้าโมง เช้าเนื่องจากว่าปิดรับยาไปแล้วนะครับ เอาละครับก็ในแง่ของการทำงานเข้าใจนะครับ แต่ในแง่ของ ไม่เข้าใจเรื่องของแบบ เวลาการเจ็บป่วยมันเลือกเวลาไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่เราโดนปฏิบัติก็คือ เราโดนเรื่อง ระยะเวลา ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการติดต่อเอกสารทั่วไปผมเข้าใจได้ แต่เป็นเรื่องของการเจ็บป่วยแล้ว ผมไม่เข้าใจเรื่องของการทำงานของ ของประกันสังคมนะครับ เรื่องของโรงพยาบาลที่ ทำงานตรงนี้นะครับ ส่วนวันนั้นครับเกิดผมต้อง ต้องเรียกว่า เกิดอาการแย่กว่านั้นตรงนั้นนะครับจากโควิดเนี่ย ผมก็ถามกันว่าว่า มัน ไม่มีวิธีการดูแลผู้ป่วยโควิดที่ walk in เข้าไปได้เหรอ ก็เป็นสิ่งที่คาใจนะครับ ในการที่ดูแลสุขภาพของประกันสังคม หรือใช้สิทธิประกันสังคมนะครับซึ่งปกติผมก็ไม่อยากจะใช้สิทธิ์หรอกครับเพราะว่าโดยที่ ทำงานก็สามารถที่จะเบิก แล้วก็ใบส่งตัวได้แต่จะตกติดเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่สามารถขอใบส่งตัวจากทีมงานได้นะครับ เอาละครับโดยรวมก็มารักษาตัวเองครับก็ซื้อยานะครับ ยาแก้ไอนะครับแล้วก็กินยาลดไข้ทุกสี่ชั่วโมงนะครับ ก็อาการโดยรวมตอนนี้ก็ อาจจะมี เหนื่อยๆล้าๆบ้างครับแต่ว่าการการตัวก็ ลดลงครับไม่ได้ไข้ขึ้นละ แต่หลับก็ไม่ได้ค่อยสนิทเท่าไหร่ครับ ก็อัปเดต นะครับ เรื่องของ สุขภาพครับวันนี้ครับ เดี๋ยวก็จะ ตอนเช้านะครับของ วันที่เก้าตุลาคมก็จะ ไปเอายา ขอเปิดรับยาตอนเก้าโมงนะครับ ที่โรงพยาบาล ที่ผมทำประกันสังคมอยู่นะครับ โอเคสวัสดีครับ